ตอบคำถามนี้นะครับ ขอดูมีดหัวตัดที่ใช้อยู่นะครับ เป็นมีดนี่เลยครับ มีดทรงหัวตัดหรือว่าทรงแรมโบ้หรือว่าทรงมีดแคมป์นะครับ เป็นมีดที่ใช้งานเยอะแล้วก็บ่อยที่สุดนะครับ ผมมีดนี้ดียังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับมีดชนิดนี้ก็ตีขึ้นมาจากเหล็กแหนบนะครับ ความยาวของตัวใบมีดก็อยู่ที่ สามสิบ เซนหรือว่าประมาณ หนึ่ง ฟุตครับ ความหนาของสันก็อยู่ที่ หก มิลครับผม ก็ใช้ทั้งงานหนักและงานเบาได้เป็นอย่างดีครับ เป็นมีดถือว่าครอบคลุมเลยทีเดียวครับ ก็ทำที่เหน็บขึ้นมาจากท่อ พี วี ซี ครับผมให้มันสามารถขยับไปมาได้เคลื่อนไหวได้สะดวกอย่างนี้ครับ เวลาเราใช้งานก็จะไม่เกะกะ แล้วก็พกง่ายใช้ง่ายครับผมสะดวกรวดเร็วครับผมแบบนี้ครับ ลองมาดูงานเบาๆนะครับ การเหลาการถากนะครับทำได้โดยง่ายเพราะว่ามีดมีน้ำหนักที่จะเหมาะสมกับงานทั้งเบาและหนักครับ งานสับงานตัดนะครับ ก็ทำได้โดยง่ายครับผม